มาลีโตะ
เอียสปิน for the winning เยี่ยมเจอกันเลยมันยังกล้าหยิบเบอร์กอดมาอีกเหรอวะใจมึงถึงยังวะ
อ้าวใจถึงพึ่งได้
อย่าบอกนะว่า นี่คือเออร์กอดสี่ล้านที่เขาพูดถึงกัน มึง มึงอยู่ Master ไม่ใช่เหรอเพื่อน
กูโดนขโมยตัวเล่นไปแล้วว่ะ
เฮ้ยมึงจะเอาไซรัสไปต่อยอารี่เลย
ไอ้ต้นเกมอะสู้ไม่ได้แต่ประมาณเวลสี่เวลห้าสู้ได้ละ
อันนี้ไม่ใช่เออร์กอดสี่ล้านที่เขาพูดถึงกันวะแต่มันเป็นเออร์กอดสองล้าน
โอ้ก็สองล้านนะครึ่งหนึ่งอะ อันนั้นอันนั้นอยู่ Master ไงอันนี้อยู่เอ็ม
อันนั้นรุ่นใหญ่อันนั้นรุ่นใหญ่อันนั้นเออร์กอดอันนี้เออร์ด็อก
ไงมันมันหารมาสองไง เออ
เข้ามาเลยพวกเปรต ฉันจะเผยแพร่ศาสนาเพชรป่าให้พวกแกได้รู้เองเซิร์ฟ สี่
โคตรเบียว อืมอีเล็กโตคิวผ่าหัวตึงๆคือกูกูกูลืมเปลี่ยนเป็นโบนเพจอะ
เดี๋ยวหยอกหน่อยดิจริงจอกเฮียเลย
Locked up a boy, but let loose
ปุ๊บปุ๊บแปดเด้
มันจะระวังช้างพ่อป้อมระวังช้างระวังช้าง
แปดเด้
เอ้ยอะไรมึงตายจริงนะกูพูดแค่นี้แหละ
ปุ๊บปุ๊บ
เอ้า โอ้โหมันได้ quest ว่ะ นึกว่าจะมีของหยิบอุกกอตนึกว่าจะตึงนึกว่าจริงจังอะเดาที่ไหนได้จริงโจ้นี่วะ
Change builds revolution, one link at a time. A shepherd with no flock is just an idiot with a stick.
อันนี้เคนมามิด
อือฮึ
ใช่ติดตาม ไปไหนอะโอ้ หลุมดีนี่หว่า <laughs> เฮ้ยมันหลุดมันหลุดจากดึงกูไปได้ยังไงวะนะกูอันตีแล้วนะ
เออ hitbox มหัศจรรย์นะรู้จักเปล่า <laughs> มันมันโดนแล้วอะบุ้ม มันทำอะไรของมันอะอะไรอะ
พวกเออกอดกูไม่ไหวจริงว่ะช่วยด้วยมัม
คือตอนเนี้ยตัวเดียวถ้ามันเกิดแล้วเป็นปัญหากับกูคือการเล่นเว้ยแล้วมันเกิดเนี่ย
<laughs> แล้วมันเกิดเกมมันเดินหนี ช่วยด้วยมัมเฮ้ย โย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 
มา จะไฟอะไรครั้งต่อไปกูมี ulti นิโก้นะเฮ้ยมึงดูดิกูก๊อป ulti คีปมาไว้ดิน มึงเห็นปะสัญลักษณ์อะคือมันมันแปลงร่างเป็นคีปอยู่มั้งแล้วกูก็ก๊อปมัน
กูเจอคีปด้วยเฮ้ยเฮ้ยเวโก้อยู่นี่ กูต้องเล่นตีเวโก้นั่นน่ะ
เออใช่ปะทำไมมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาวะ คืออ๋อตอนที่มันเปลี่ยนร่างเป็นอะไร ulti กูมันจะขึ้นเป็นอย่างนั้นเว้ยเดี๋ยวไฟมังกรกูได้ ulti อะไร น่าจะบึมบัมอยู่ <laughs> นี่นี่นี่มันมีสัญลักษณ์กู mark อยู่ <laughs> เฮ้ยเพื่อน ก็สวยอยู่ก็ได้แล้ววะ
มันเห็นกูมาไงมันก็เลยเข้า
กูไม่เห็นไอ้เหี้ยตะกี้กูแบบโฟกัสจัดอะ ว่าไม่จะทำอะไรกันวะอะไรเงี้ย
มังกรนะเข้ามาสู้
ฮะฮะกูกูจะรอ ulti มันอะ
ถ้ามึงไม่มา มึงไปฆ่าเพื่อนกูสิ มึงก็เสีย เอ้าไม่เอามังกรนะโป
I must show them there is more
เรียบร้อย
ไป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 
อ้าวมาดิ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 เอ้ยอันนี้บาอันนี้บา ลาก่อนโลกวันนี้แสนสดใส เดินมาดิสโนก็ดี เดี๋ยวเป็นรองเท้า โอ้ยกูเดี๋ยวมึงยิงเลยไอ้เหี้ย
No more slums, no more dungeons.
ไปเว้ย
อีกสามวิถ้ามึงยังอยู่มึงตายอะไรกูบอกพูดแค่นี้แหละ
ปั๊บปั๊บ
อ่ะกูตาย ไอ้เหี้ยขอโทษว่ะเพื่อนไอ้เหี้ยเวโก้ไม่ได้กูไปเจ็ดร้อยอ่ะ เดี๋ยวกูไล่มันออกไปฮะ
โอ้มากันทั้งตำบล ผู้ไหวละ
ไปดิ
อันตีกูดิ อันตีกูดี
โอ้ยสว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 ย
ยังไงอะยังไงอะ
เออ
บาทไม่มาเว้ย ไอ้เหี้ยบาทไม่เชื่อใจกูไอ้สัตว์กูเล่นให้มึงขนาดนี้เพื่อน ไอ้เหี้ยคุณตาจิบานะไม่เปิดวงมา กูโดนพี่ไปไม่ไว้วางใจได้ไงวะ โอ้โหกูเล่นกับมึงขนาดนี้พี่บาทไอ้สัตว์ โดนหักหลังว่ะไปดันป้อมไปเสียใจ
เอ้ยไอ้เหี้ยบาทไม่เอารถถังกูไปไอ้สัตว์ เฮ้ยขอวอร์ดได้ปะขอวอร์ดได้ปะ
จะเอ๋เบบี้อืม บอกบอกไปไหนไม่ต้องต่อยไม่ต้องเอา โดน โอ้ยแต่งสีมึงจริง
Can't keep living the lie.
เยี่ยมเก็บแดดไปหนึ่งแดดมาเล่นตลกกับเราอะ ถ้ามันไม่มีหนึ่งแดดนะกูไป
แม่งเก็บเผื่อไว้ มึงตายละ
ว่าตายจริง เอาไปให้ได้นะเบบี้
อืม อืม อืม
เฮ้ยกาเลนกาเลนกาเลนลงกาเลนลง
ใจเย็นใจเย็นน้องพี่ยังไม่อยู่น้องใจเย็นน้องใจเย็นน้อง เออกดหลงเออกดหลง อุ้ยไอ้นิโก้อันตีน่ากินจังขอหน่อย เอ้าตัวจริงอยู่นั่นเหรอเนี่ย
เฮ้ยคือ มึงจะไม่รอเล่นเคาน์เตอร์เฮียอะไรทั้งนั้นเลย
เฮ้ย
วืด
เหี้ยสวยครับเพื่อน
รีบยก
มี teleport มี teleport โอ้ย โอ้
โอ้โห รวบสามสยองขวัญแต่ damage ไม่มีไอ้เหี้ย
เออ
สามงูสวัสดิ์
เฮ้ย
damage ไม่มีเลยโกรธ
นี่ก็
มานี่มานี่มานี่
แรกนี่ก็
เหี้ยอะไรน้องบินไป บินไป อะไรต่อยกูเปล่าต่อยกูเปล่า โอเคก็เลิก
เดี๋ยวกูเล่นกับมันเองอะเดี๋ยวมันทำอะไรโง่ๆอีกอะ ขออันติหน่อยนะครับ
อยากให้แบล็กดีเซิร์ตมีสไปเดอร์แมน
โอ้ยชิบหายละ
ครับไหน
ครับสไปดามัน
อ่าโปรพลังไปให้แล้วจัดการซะ
เอ้ยขอ กูเทป teleport ลงมา
ไม่มีไม่มี option นั้นนะ ดัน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 
คือมัน มันมีคนโยนเกมว่ะไอ้ดิน
คือ
<laughs> มันมีคนโยนเกมว่ะ
ไม่สู้อ่ะโอ้โหทีมไม่สู้อ่ะ
ตามไม่ทันไอ้เหี้ย
อ้าว
อาลีอยู่ไหนอะขอ ulti ได้ปะ
เดี๋ยวกูเข้าไป กูเข้าไป วู้ฮู้ โอ้ เน้นๆนะการเล่นมิดรอด
โอ้โห
จะมีกูโหดวะ
ไอ้เชี่ยคนเปิดมันไม่รู้เรื่องเว้ย
บัตร
They locked up a fool, but let loose.
เฮ้ย
นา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  นานานาบุ
เฮ้ยหลังโดนหลังโดน
ปล่อยยับหมดไอ้
ไอ้เหี้ยทุกทุกตัวอยู่ดีๆแม่งหันมาสนใจกูหมดเลยอะ
พูดหรอ
เชี่ยเซตเราโยนเกมสองครั้งเว้ยแบบเกือบแพ้อะ
ไม่ทีม
มาลีโตะ